เอาค่ะตอนนี้นะคะปูก็ขอมารีวิวแบบหน้าเต็มบ้างแล้วกันนะเพราะว่ารู้สึกว่า2คลิปที่ผ่านมานะคะ เป็นแบบเปลือยหน้าแล้วแบบเอาหมวยมากคอนแทคขนตาอะไรก็ไม่ได้ใส่เลยแถมมีคราบมาสคาร่าด้วยนะที่แบบ ไม่อยากจะไปยุ่งพอดีอย่างที่บอกไป cleansing อ่ะมัน cleansing ยังเป็น tester แล้วทีนี้มันหมดแล้วทีนี้ก็เลยแบบไม่รู้จะเอาอะไรเช็ดก็เลยใช้พยายามใช้พวกโฟมล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเช็ดก็แบบไม่อยากไปถูมันแรงนะคะก็เนี่ยให้เจ๊ออยส่งมาแล้วพอมาร์กหน้าเพราะว่าอย่างที่บอกมาร์กหน้าหมด มาร์กหน้าหมดแล้วก็ cleansing หมดนะแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกรอบหนึ่งมีหลายคนถามค่ะว่าวิธีการใช้ของมาร์กนะคะที่ปูขายนี่เป็นยังไงนะคะก็อยากจะบอกเลยว่าการทำงานของมาร์กนะด้วยระบบการทำงานนะคะของมาร์กของปูเนี่ยก็คือ จะคล้ายๆกับแผ่นมาร์กหน้านึกออกไหมแผ่นมาร์กหน้าที่แบบเป็นแผ่นแล้วก็ซึมแล้วก็แปะเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะคล้ายๆกันก็คือการที่ เวลาเราทามาร์กเข้าไปใช่ไหมคะสามารถ คือเวลาเราใช้ชีวิตประจำวันก่อนนอนเนี่ยก็สามารถ เขาเรียกไงอะพอกเล็บสัญญาว่าจะไปทำ <laughs> โอเคนะแล้วก็ ก็คือมาร์คเข้าไปใช่ไหมคะพอมาร์คเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือขั้นตอนของมันก็คือจะมีพร้อมกันเลยก็คือ ซึมเข้าบำรุงสู่ผิวนะซึมเข้าบำรุงสู่ผิวแล้วนะคะแล้วก็ปกป้องด้วยปกป้องจากฝุ่นละอองหรือว่าสิ่งต่างๆสิ่งสกปรกต่างๆนะคะในขณะที่เราใช้ชีวิตประจำวันก่อนนอนอยู่อย่างนอนดูหนังหรือว่าเดินไปเดินมาเดินกินเดินอะไรอย่างนี้ก็สามารถมาร์คทิ้งไว้ได้เลยนะคะสำหรับคนที่มีเวลาเยอะๆอะไรอย่างนี้ก็จะซึมเข้าสู่ผิวอยู่แล้วแล้วก็แล้วสำหรับใครนะคะที่มาร์กก่อนนอนนะมาร์กก่อนนอนก็สามารถทำได้ก็เกลี่ยให้สีผิวเนี่ยให้สีมาร์กเนี่ยมันเรียบสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ เวลานอนเนี่ยขั้นตอนของมันก็จะบำรุงอย่างล้ำลึกได้ทั้งคืนเลยตอนเช้ามาตื่นมานะคะก็จะเจอกับผิวที่นุ่ม ก็คือทุกอย่างนะคะ ทุกอย่าง จะรับรู้เมื่อเราตื่นขึ้นมาปุ๊บเราสัมผัสกับหน้าเราครั้งแรกก่อนล้างหน้าเนี่ยก็สัมผัสได้เลยว่ามาร์กเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวเพราะผิวจะนุ่มขึ้นพวกรอยดำรอยแดงรอยแกะสิวรอยแผลอะไรอย่างเงี้ยก็จะหายเร็วขึ้นนะคะก็จะช่วยบำรุงแล้วเวลาล้างออกก็ล้างง่ายค่ะก็คือล้างด้วยน้ำเปล่าถูๆๆแล้วก็ออกเพราะว่าเราจะเป็นส่วนผสมของน้ำนมเป็นหลักแล้วก็จะหอมกลิ่นน้ำนมมาก คือจะรู้เลยคือแบบมันจะมีแบบ คือปู้จะทำรูปไว้ใน IG ให้ดูนะคะว่า ก่อนยังไม่นอนก่อนที่ยังไม่นอนเนี่ยก็คือจะแบบโบะทิ้งไว้ให้มันแบบนั่นนะให้มันแบบดูแบบไอ้นี่หน่อยเคลือบหน่อยเพราะว่าเรายังไม่นอนเราก็ต้องปกป้องก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ตอนช่วงขณะปกป้องนี่ก็คือซึมเข้าสู่ผิวทำงานไปด้วยนะแล้วก็จะซึมเข้าไปเรื่อยพอใกล้เวลานอนของเราเนี่ยอย่างสมมติว่าปู้จะมาร์คทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงก่อนนอนเพราะว่าจะล้างหน้าอะไรเสร็จก็ดูหนัง2ชั่วโมงใช่ไหมก็จะมาร์คทิ้งไว้พอตื่นมาไม่ใช่ตื่นมาดูหนังเสร็จ พอดูหนังเสร็จก็มาส่องกระจกก็โอเคมันก็ซึมเข้าสู่ผิวแล้วเราก็เกลี่ยนิดนึง เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแต่ไม่ต้องเกลี่ยให้มันแบบหายไปหมดนะก็คือเกลี่ยให้มันได้ความพอดีแล้วก็นอนพอนอนเสร็จ พอนอนไม่ต้องมีปัญหาไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับใครที่นอนกอดแฟนหรือว่านอนอะไรอย่างนี้กลัวจะเลอะเสื้อแฟนหรืออะไรอย่างนี้ก็คือไม่ต้องห่วงเลยไม่เลอะตื่นมานะคะไม่มีรอยแหว่งของมาร์กเลยจริงๆมาร์กเนี่ยจะเนียนเรียบไปกับสีผิวคือจะตื่นมาส่องกระจกก่อนเลยนะก่อนหลังหน้าคือเห็นเลยว่าแบบมาร์กเนี่ยจะซึมแล้วแบบคือแบบถูแบบใช้มือธรรมดาเนี่ยคือป้ายไม่ออก คือป้ายไม่ออกไม่ได้หมายความว่ามันแบบมันเคลือบหรืออะไรนะคือมันซึมเข้าสู่ผิวแล้วก็คือมันแบบมันล็อกทุกอย่างเลยล็อก ความทุกปัญหาของผิวบนใบหน้าค่ะแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าง่ายๆล้างออกด้วยน้ำเปล่าเลยน้ำเปล่าธรรมดาลอง test ดูได้เลยค่ะก็คือ ออกแล้วก็ พอเราออกนะตอนเราล้างหน้าออกนะปูจะใช้วิธีแบบ ใช้น้ำเปล่าแล้วก็นวดๆๆๆหน่อยก็ยังหอมนมอยู่แล้วก็ล้างออกอีกทีหนึ่งแล้วเราค่อยใช้สบู่ตามหรือว่าโฟมล้างหน้าที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะคะเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวขอตัวไปก่อนละกัน จะออกไปข้างนอกชยพลจะไปทำฟันนะคะ พูดเร็วมากเหนื่อย นี่สร้อยนี้ชยพลซื้อให้เขา จัดการแต่งตัวให้หมดเลยวันนี้นะคะบอกว่าวันนี้ขอลองใส่สร้อยที่เขาซื้อให้หน่อยเขาชอบมากคือเขาชอบ แต่เขาใส่ไม่ได้ไงเพราะเขาเป็นผู้ชายใช่ไหมก็เลยต้องโยนหน้าที่ให้ปุ๊บปูนะคะ แล้วก็เล็บสัญญาค่ะว่าจะไปทำ แต่ว่ามันไม่มีเวลามันไม่ชอบปูเป็นคนไม่ค่อยชอบนั่งอะไรนานๆนั่งทำอะไรทำนานๆทาเล็บอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนจะต่อเล็บเราใช้เวลาต่อประมาณ 3-4 ชั่วโมงเงี้ยไม่ไหวจริงๆตอนนี้ก็เลยไปแค่สปาเล็บทาเล็บอะไรเงี้ย เกือบ2 ชั่วโมงก็แบบอึดอัดจะตายอยู่แล้วนะคะก็โชคดีได้ชยพลเขาไปนั่งทำด้วยเขาก็นั่งทำเล็บของเขานวดของเขาอะไรอย่างงี้เป็นเพื่อน โอเคค่ะตอนนี้ไปก่อนละกันเดี๋ยวโซเชียลใหม่อีกรอบนึงนะไปแล้วบ๊ายบาย